สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมจัดทำคลิปเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โดยเลขดับจะได้มาจากการคำนวณของผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หก แถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า สามร้อยสิบแปด จะน้อยกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้า จะน้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม จะน้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบ เป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่สิบหกเดือนสามเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบมาใส่ตรงนี้แทนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับหลักสิบล่างสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีด้วยกันสามสูตร ก็จะได้เลขดับสามเลข ซึ่งแต่ละสูตรดับมาแล้วหกสิบงวดติดต่อกันสำหรับการเช็คผลย้อนหลังผมจะเช็คเฉพาะงวดแรกกับงวดสุดท้ายนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่งจะใช้แถวที่หนึ่งบวกด้วยแถวที่หกบวกด้วยแถวที่เจ็ดบวกด้วยแถวที่สิบแล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ดนะครับมาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกเดือนเจ็ดปีหกหนึ่งก็จะใช้ผลงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกหนึ่ง เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดก็จะได้เลขดับเจ็ด ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือสอง เจ็ด เจ็ดไม่ตรงกับสองนะครับดับหลักสิบล่างเป็นงวดที่หนึ่ง หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ไม่ตรงกันเลยนะครับดับหลักสิบล่าง งวดนี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด มาเช็คผลย้อนหลังกันงวดที่หกสิบกันเลยนะครับคืองวดที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปดก็จะได้เลขดับแปดผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือสาม เก้า แปดไม่ตรงกับสามนะครับดับหลักสิบล่างเป็นงวดที่หกสิบ มาดูกันนะครับว่าสูตรที่หนึ่งจะให้เลขดับหลักสิบล่างงวดที่หนึ่งมีนาคมได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่สิบหกกุมภาพันธ์สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดก็จะได้เลขดับหนึ่ง ดังนั้นสูตรที่หนึ่งจะให้เลขดับสองหลักสิบล่างงวดที่หนึ่งมีนาคมได้แก่เลขหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองจะใช้แถวที่หนึ่ง บวกด้วยแถวที่เจ็ด บวกด้วยแถวแล้วก็บวกด้วยแถวที่เจ็ดบวกบวกด้วยแถวที่เจ็ดสามครั้งนะครับแถวที่หนึ่งบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยแถวที่เจ็ดสามครั้งแล้วก็บวกด้วยแถวที่ยี่สิบ เอามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับเริ่มจากงวดที่สิบหกเดือนเจ็ดปีหกหนึ่งก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกหนึ่ง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปดก็จะได้เลขดับแปด ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือสอง เจ็ด แปดกับสองไม่ตรงกันนะครับดับ หลักสิบล่างเป็นงวดที่หนึ่ง หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด มาเช็คผลย้อนหลังงวดที่หกสิบกันเลยนะครับคืองวดที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขดับสองผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือสาม เก้า สองไม่ตรงกันสามนะครับดับหลักสิบล่างเป็นงวดที่หกสิบ มาดูกันนะครับว่าสูตรที่สองใช้เลขดับหลักสิบล่างงวดที่หนึ่งมีนาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สี่บวกศูนย์เป็นสี่ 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 สี่บวกเก้าเป็นสิบสามก็จะได้เลขดับสามดังนั้นสูตรที่สองใช้เลขดับหลักสิบล่างงวดที่หนึ่งมีนาคม ได้แก่เลขสามนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สามจะใช้แถวที่สองบวกด้วยแถวที่สองบวกด้วยแถวที่ห้าบวกด้วยแถวที่เก้าแล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบหก เอามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับเริ่มจากงวดที่สิบหกเดือนเจ็ดปีหกหนึ่ง ก็จะใช้ผลงวดที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกหนึ่ง หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขดับสามผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือสอง เจ็ด สามไม่ตรงกับสองนะครับดับหลักสิบล่างเป็นงวดที่หนึ่ง หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองผมข้ามนะครับไม่ตรงกันเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด เรามาเช็คผลย้อนหลังกันงวดที่หกสิบกันเลยนะครับคืองวดที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกศูนย์เป็นสอง สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหกก็จะได้เลขดับหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือสาม เก้า หกไม่ตรงกับสามแล้วก็ไม่ตรงไม่ตรงกับสามนะครับดับหลักสิบล่างเป็นงวดที่หกสิบ เรามาดูนะครับว่าสูตรที่สามใช้เลขดับหลักสิบล่างงวดที่หนึ่งมีนาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่สิบหกกุมภาพันธ์สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกศูนย์เป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขดับเก้า ดังนั้นสูตรที่สามจะให้เลขดับหลักสิบล่างงวดที่หนึ่งมีนาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขเก้านะครับ สรุปนะครับสำหรับคลิปนี้จะให้เลขดับหลักสิบล่างงวดที่หนึ่งมีนาคม ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขหนึ่ง เลขสาม แล้วก็เลขเก้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ